ภัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ คืออมาตาปุตติกภัย ว่ามีอยู่สามอย่าง สามอย่างคือ มีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้น ไหม้หมู่บ้าน ไหม้นิคม ไหม้นคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้น เกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดพาไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัยคือการกำเริบมาจากป่า ประชาชนขึ้นยานมีล้อ หนีกระจัดกระจายไป เมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้น สมัยนั้นมารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สาม ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้ๆสามอย่างนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสีย ภิกขุทั้งหลาย ภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือ สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่ง สมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สอง สมัยที่หนีโจรขบฏเป็นอย่างที่สาม เหล่านี้บางคราว มารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ มากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดาและบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ภิกขุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่าง คือ ภัยเกิดจากความแก่ ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ ภัยเกิดจากความตาย ภิกขุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนากับบุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล เป็นภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่าง ภิกขุทั้งหลาย หนทางมีอยู่ ปฏิปทามีอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสีย ซึ่งภัย ทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย อย่างละสามละสามเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย หนทางหรือปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคืออริยอัฏฐังคิกมรรคนั่นเอง ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกขุทั้งหลาย นี้แหละหนทาง นี้แหละปฏิปทา เป็นไปเพื่อเลิกละ ก้าวล่วงเสีย ซึ่งภัย ทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย อย่างละสามละสามเหล่านั้น